ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับผม ไก่ออกพรรษาแล้วบ้านเราหนาวแล้วครับผม อากาศหนาวๆวันนี้ก็จะพา เอฟ ซี มาทำ หลักปักไก่ครับผม หลักสแตนเลสครับผม เผื่อ เอฟ ซี ถูกใจครับผม นี่นะ ลักษณะครับผม ก็จะเป็นสแตนเลส เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำครับผม พอดีตอนเย็นๆครับผม ก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับผม หลักสแตนเลส แล้วก็พร้อมลูกหมุน ตัวนี้ลูกหมุน เวลานั้นมันจะไม่ ติดแล้วก็ไปเกาะแข้งเกาะขา พร้อมลูกหมุนครับผม ขนาดก็พอดีปักครับผม เพราะว่า ถ้าเอายาวเวลาไปปักปักไม่สุดครับผม บางที่ก็ ดินแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน บางที่ก็ แข็ง บางที่ก็ไม่แข็งครับผม ก็ วัดอยู่ประมาณนี้ครับผม ก็ฝ่ามือกับ นี่แหละ ประมาณยี่สิบกว่าๆไม่ได้วัดครับผม เอาจำนวนที่เคยใช้ครับผม ความเคยชิน ไปดูขั้นตอนการทำครับผม ก็จะอยู่ได้ประมาณนี้ครับผมวันนี้ ไปรับชมครับผม มาดูขั้นตอนการทำครับผม อุปกรณ์ก็มีไม่กี่อย่างครับผม ก็จะมี หัวตัวนี้ครับผม เป็นพลาสติก แล้วก็ ตัวนี้สแตนเลส มีน้ำหนักเบา ถ้าเป็นเลสแท้มันจะเบานะผมนะ น้ำหนักนี่นิดๆหน่อยๆครับผม ขนาดก็ตัด ความเคยชิน เคยปักเคยอะไรครับผม เคยปักว่าลึก ตื้น ความสูงเท่าไหร่ ก็ตามนี้ครับผม มามาดูครับผม ก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม ลักษณะ เผื่อ เอฟ ซี เคยเห็นเนาะ ก็คล้ายๆหัวกึง แต่ไม่ใช่ไม้ครับผม เป็นพลาสติก ไปดูครับผม ตามหลักก็ใช้ไฟก็ได้ครับผม เตาแก๊ส ลนให้ร้อน แล้วก็เอาเข้าไปด้านนี้ครับผม แต่ตอนนี้มันคือมันฟิต คือขนาดเหล็กจะใหญ่กว่า รูตรงนี้ มันเป็นพลาสติกครับผม ตัวนี้ใช้ความร้อน แต่ว่าผมใช้ลูกหมู ก็หินเจีย เครื่องเจีย เจียให้ตัวนี้ร้อนแล้วก็ ยัดเข้าไป ยังไงพลาสติกตัวนี้ก็ละลายอยู่แล้วครับผม แล้วก็ยัดให้ถึงตรงนี้เลย แล้วก็กาวร้อนหยอด ไปดูวิธีการทำครับผม เผื่อ เอฟ ซี ใช้เตาแก๊สก็ได้ครับผม เป็นหลักปักไก่ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผมนะ เดี๋ยวประกอบให้ เอฟ ซี ได้รับชมครับผม ก็จะอยู่ขนาดนี้ครับผม เป็นเหล็กสแตนเลสครับผม ไม่เข้าสนิม แล้วก็แหลมปลายหน่อย เวลาปักก็ปัก นี่ เผื่อ เอฟ ซี ชื่นชอบครับผม ก็สอบถามได้ครับผม พูดคุยกันได้ครับผม ทางไลน์ก็ ศูนย์ แปด ห้า สี่ หก ห้า สาม ศูนย์ หก แปด ครับผม นี่ครับผม แล้วก็เคาะเคาะเข้าไปหน่อย จะได้แน่นครับผม วางให้ตรง แน่นครับผม แล้วก็มาแหลมปลาย ก็หยอดกาวหน่อย กาวร้อนนะผม แล้วก็จุดนี้แหลมปลาย ง่ายๆครับผม วิธีแหลมก็ลูกหมูเรานี่แหละ ก็จะอยู่ลักษณะนี้ครับผม ปลายแหลมข้างหนึ่ง นี่ ประกอบครับผมทีนี้ ตัวนี้เป็นลูกหมุนขนาดใหญ่ครับผม จะเชือกก็ แล้วก็ผูกเชือกตรงนี้ครับผม จะผูกเชือกตรง ตะขอตัวนี้ เวลาเอาเข้าก็จุดนี้ไป แล้วก็จะอยู่อย่างนี้ แล้วก็เวลานั้นก็หมุนนะผมแล้วก็มี เอ่อ เขาเรียกลูกประคำ ลูกประคำ ก็เอาเข้าด้านนี้ ก็จะอยู่อย่างนี้ครับผม เวลาใช้งาน ตัวนี้ก็จะหมุนนะผมนะ นี่ แล้วก็จะให้เวลานั้นก็จะไม่พัน แข้งพันขาตัวเอง หลักปักไก่ เอาเดี๋ยวประกอบให้เสร็จให้ดูเลยครับผมอันนี้ก็คือ เป็นไม้ครับผม แล้วก็ ฝืนๆหน่อยครับผม ฝืนเข้าไป แน่นครับผมฝืนแน่นแล้วก็หยอดกาวอีกเท่านึง แต่ตอนเลดลื่นอยู่ แล้วก็หักออกครับผม เป็นไม้ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผมเอาขึ้นอีกสักหน่อยนึง พอลูกหมุนวิ่งได้ แล้วก็ หยอดกาว พอดีคำเลยครับผม หยอดกาวกับไม้ แล้วค่อยหัก